ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ 21 พฤศจิกายนครับที่ต้องบอกเลยว่าไทยล็อกพิกัดชำรากเกิดระอุอีกครั้งหนึ่งครับเพราะเขมรนั้นยกพลขุดคูเลตแบบที่หน้ามึนหน้าด้านในกรณีของบ้านสามหลังพร้อมกับอัปเดตล่าสุดในพื้นที่กองทัพภาคที่2ครับรองแม่ทัพเองก็บอกว่ากูไม่ยอมตรึงกำลังเข้มรอถล่มสวนเขมรไปเช่นเดียวกันกับทางพื้นที่ภูมะเขือเอยตาควายหรือว่าช่องอันม้าที่มีเรื่องเล่าออกมานะครับเขมรเนี่ยมีการเสริมกำลังนับ 3,000 คนแล้วมีทั้งหมดเนี่ย 4-5 จุดเลยพร้อมกับอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยขนมากันแบบเต็มที่จัดหนักจัดเต็มโดยเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากเรื่องราวสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับโดยก็เป็นเรื่องในพื้นที่โซนจังหวัดตราดที่ก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ได้อัปเดตไปแล้วนะครับกับกรณีการลือสะพัดเลยว่าฮุนเซนนั้นส่ง BHQ เนี่ยเข้ามาประชิดแนวซึ่งทัพเรือของเราเนี่ยก็พร้อมขึงตายเช่นเดียวกันแล้วล่าสุดยังมีอัปเดตมากกว่านั้นอีกนะครับเพราะโฆษกกองทัพเรือเนี่ยได้ออกมากล่าวเพิ่มเติมครับในกรณีของพื้นที่บ้านสามหลังที่ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดยังจำกันได้นะครับเราก็มีการรื้อไปแล้วแหละกับบ้านสามหลังถึงแม้ว่าทางเข้าเนี่ยมันจะยากลำบากแต่เราก็รื้อไปเหมือนเดิมนะครับรื้อเสร็จสับเหมือนเขมรจะไปแต่ก็ไม่ไปครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งทางกองทัพเรือครับถือว่ายังคงกังวลมากๆนะหลังจากที่เรารื้อบ้านสามหลังไปแล้วเนี่ยยังตรวจพบการวางกำลังเพิ่มเติมของทหารเขมรในพื้นที่เข้ามารวมไปถึงมีการขุดคูเลตเพิ่มนะครับทำให้พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยต้องเฝ้าระวังกันเป็นอย่างดีเลยเพราะเราเป็นรองนะครับกับยุทธการตรงนั้นเนื่องจากเราอยู่ต่ำแล้วเขมรเนี่ยอยู่บนภูเขาการจะเข้าไปเนี่ยมันก็เลยมีความยากลำบากแต่ถึงกระนั้นครับเราก็ได้ดำเนินการตัดถนนเข้าสู่บ้านสามหลังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนการผลักดันเขมรออกจากพื้นที่นะครับตอนนี้เราคงยังใช้การเจรจาอยู่แต่ว่าการเจรจาเนี่ยไม่ได้พูดคุยเพียงอย่างเดียวเราจะมีวิธีการจากเบาไปหาหนักขึ้นซึ่งเราก็มีการยื่นข้อเสนอให้เขมรไปหลายเรื่องเลยนะครับถ้าเกิดเขมรสะดวกย้ายออกเราเองก็ยินดีให้ความช่วยเหลือเพื่อที่จะขยับออกไปแล้วทางกองทัพเรือเองครับก็บอกว่าฝ่ายไทยเราเนี่ยไม่ต้องการสร้างแรงกระเพื่อมในพื้นที่ให้กลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวที่บานปลายไปมากกว่านั้นก็เอาแบบตรงๆง่ายๆคือฝ่ายไทยเราเนี่ยรื้อบ้านสามหลังไปแล้วก่อนหน้านี้แล้วเป็นการรื้อที่นานมาแล้วนะครับประมาณ 1-2 เดือนได้แต่ว่าฝ่ายกัมพูชาครับกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งแล้วพอกลับเข้ามารอบนี้เนี่ยไม่ได้กลับเข้ามาธรรมดานะครับถ้าดูจาก Google Map เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเป็นเพิงพักพิงของเขมรที่กลับเข้ามาอยู่ส่วนพื้นที่คอนกรีตบ้านสามหลังเนี่ยเราได้รื้อออกไปหมดแล้วแต่ว่าการกลับเข้ามาครั้งนี้เนี่ยมีการขุดคูเลตและก็เพิ่มเติมกำลังเข้ามามากยิ่งขึ้นซึ่งทางโฆษกกองทัพเรือครับก็ยังบอกอีกว่าที่ฝ่ายไทยเราเข้าไปไม่ได้ในตอนนี้นะครับก็เพราะว่ามาจาก2เหตุผลก็คือ1เนี่ยพื้นที่เข้าถึงลำบากมากก่อนที่จะมีการทำถนนเข้าไปซึ่งก็เป็นพื้นที่ป่าดิบชื้นนะครับดูจากแผนที่จะเห็นชัดว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ยเป็นพื้นที่ราบสูงเข้าถึงได้ง่ายแต่ว่าฝั่งไทยเราเนี่ยจะเป็นป่าทึบทั้งแนวเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเจาะถนนเข้าไปถึงแล้วแต่ว่าสิ่งที่เราเจอในพื้นที่เนี่ยก็เต็มไปด้วยวัตถุระเบิดทุ่นระเบิดเรียกว่าเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ทั้งใหม่และก็เก่าซึ่งเราก็เฝ้าระวังเป็นอย่างมากโดยยังมีการเทียบภูมิประเทศนะครับก็คือจะคล้ายกับพื้นที่กองทัพภาคที่2แหละในบางพื้นที่เป็นเนินในบางพื้นที่เป็นที่ราบใครอยู่สูงกว่าเนี่ยก็จะได้เปรียบแต่ว่าในโซนจังหวัดตราดครับเขมรได้เปรียบมากกว่าเรานะเราเนี่ยค่อนข้างเสียเปรียบเพราะว่าอยู่ด้านล่างการเพิ่มเติมกำลังเนี่ยมันอาจจะยากขึ้นโดยเฉพาะอาวุธหนักนะครับที่เราต้องขึ้นเขาโอ้โหหลายกิโลนะประมาณ4กิโลได้แต่ว่าถึงอย่างไรครับเราก็ต้องรักษาธิปไตยของไทยเราเหมือนเดิมเพราะขนาดเขมรในพื้นที่ของเราภาคที่2นะครับเขมรอยู่ต่ำกว่าไทยเราเยอะมากๆนะมันยังปีนดั้นด้นขึ้นมาได้นะครับแล้วขึ้นมาถึงยอดเขาเลยบวกกับมายึดเนินต่างๆอย่างเนิน350ภาษาตาควายเนี่ยเขมรก็เข้ามายึดได้ซึ่งเราก็ต้องไม่ยอมแพ้เขมรโดยเด็ดขาดนะครับถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในโซนเสียเปรียบมากกว่าเนี่ยก็น่าจะเป็นเหตุผลนี้แหละครับที่คงจะค่อนข้างประนีประนอมกันก่อนแต่ถ้าเกิดประนีประนอมกันไม่ได้เนี่ยก็คงมีดวลเดือดกันสักครั้งหนึ่งในโซนพื้นที่บ้านชำรากจังหวัดตราดเองเพราะบ้านสามหลังเนี่ยเขมรก็เหมือนประชุมกันแล้วนะว่าจะออกจะย้ายออกแต่สุดท้ายเนี่ยยังกลับเข้ามายังมาตึงกำลังต่อหน้าไทยเราอีกนะครับมีการขุดคูเลตต่างๆนานาพร้อมกับวางกำลังเพิ่มเติมซึ่งเรื่องนี้กองทัพเรือเองก็ถามว่าพร้อมไหมก็พร้อมเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าในโซนนั้นเนี่ยทัพเรือของเราจะคุมทั้งทะเลคุมทั้งบกเลยนะครับถ้าเกิดมีการตอบโต้กันในทางบกเนี่ยเราก็พร้อมส่งอาวุธไปถึงตรงนั้นเหมือนกันระยะทางเนี่ยไม่ไกลไม่ห่างจากทะเลมากเท่าไหร่ก็คงต้องรอติดตามอัปเดตกันนะครับว่าเราจะมีมาตรการยังไงกับการไล่เขมรเนี่ยออกไปจากพื้นที่ตรงนั้นเพราะอย่าลืมว่ามันเป็นเขตแดนฝั่งไทยเราโดยชัดเจนก็รอติดตามกันนะครับในโซนกองทัพเรือเอาล่ะมาตามต่อกันอีกพื้นที่หนึ่งกันบ้างนะครับมาพูดถึงกองทัพภาคที่2กันหน่อยล่าสุดเลยครับพลตรีณัฐศรีอินทร์หรือว่ารองแม่ทัพภาคที่2เองเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ปลุกใจแบบฮึกเหิมเลยว่ากูไม่ยอมมึงซึ่งตัวท่านเองครับก็มีการเดินป่าเยี่ยมลูกน้องหน้าแนวเนี่ย3 คืน 4 วันเพื่อนำสิ่งของจำเป็นไปมอบให้นะครับพร้อมทั้งเส้นทางไฟฟ้าน้ำที่มั่นแข็งแรงรวมไปถึงเครื่องรางของขลังเนี่ยที่เราจะปราบเขมรเหมือนกันแล้ววันนี้นะครับก็ปรากฏมีคลิปทหารเขมรครับในโซนแถวพระวิหารเนี่ยถือว่ามีจำนวนกำลังค่อนข้างเยอะกว่าเดิมมากๆนะครับซึ่งก็น่าจะรวมกับทหารที่เข้ามาในวันที่17พฤศจิกายนโดยปกติครับชุดทหารเขมรเนี่ยเวลาออกเดินลาดตระเวนน่าจะไม่เกิน20คนแต่ว่ารอบนี้ออกลาดตระเวนมาโอ้โหเกือบ30คนได้เท่าที่ตามดูในภาพนะครับแล้วช่วงนี้รู้สึกว่าคลิปวิดีโอต่างๆเนี่ยเขมรจะโพสต์บ่อยเป็นพิเศษโดยเฉพาะกำลังครับที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนเลยว่ามีเยอะขึ้นมากกว่าเดิมปกติเนี่ยลาดตระเวนก็จะมีประมาณ1หมวดก็คือ7คนแต่ว่ารอบนี้ไม่ใช่แล้วนะครับเขมรมีการเพิ่มเติมกำลังมาซึ่งมันก็ ตรงประเด็นกันชัดเจนกับทางโฆษกกองทัพบกของไทยเราที่ได้ออกมาเปิดเผยว่ากัมพูชาครับยังคงเสริมกำลังทหารบวกกับอาวุธใกล้ชายแดนอย่างต่อเนื่องแถมมีการยั่วยุในพื้นที่กองทัพภาคที่2ด้วยนะครับไทยเราก็สั่งตึงกำลังเตรียมพร้อมรอตอบโต้ตามกฎการปะทะแล้วก็ย้ำว่าปราสาทตาควายนั้นอยู่ในเป้าหมายที่เราจะกลับเข้ามาควบคุมให้ได้ก็เป็นทางฝั่งโฆษกกองทัพบกเองนะครับที่ออกมาเปิดเผยสถานการณ์ความคืบหน้าบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งได้ระบุว่าขณะนี้เนี่ยกองกำลังกัมพูชาครับเสริมกำลังทางทหารและก็อาวุธอย่างต่อเนื่องพร้อมกับขยับเข้ามาใกล้แนวชายแดนมากยิ่งขึ้นนะโอ้โหเรียกว่าพร้อมมากกว่าเราอีกต่างหากสำหรับเขมรเองแล้วกรณีภาพรถถังของกัมพูชาที่ปรากฏตามแนวเขตชายแดนครับโฆษกกองทัพบกเองก็ยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะซึ่งก็ยังไม่มีการถอนกำลังออกจากพื้นที่เนื่องจากตามข้อตกลงเฟสแรกเนี่ยจะเป็นการถอนอาวุธเฉพาะประเภทหนักก็คือเครื่องยิงสนับสนุนอาวุธระยะไกลอย่าง BM21 เนี่ยอันนี้เขมรก็ถอนออกไปแต่ว่าไม่ได้ถอนออกไปไกลมากเท่าไหร่นะแต่ขณะที่รถถังครับยังไม่อยู่ในขั้นตอนการถอนกำลังก็เลยยังคงพบเห็นได้รถถังเนี่ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเฟสที่3นะครับรถถังน่าจะเป็นเฟส2เฟส3แต่เราเนี่ยถอนเฟสแรกไปก่อนแล้วซึ่งก็ยังมีระบุเพิ่มเติมอีกในพื้นที่กองทัพภาคที่2นะครับก็พบความพยายามของทหารกัมพูชาเนี่ยยั่วยุทหารไทยเราให้ตอบโต้โดยมีหลายคลิปเลยครับที่แสดงให้เห็นถึงการใช้ถ้อยคำรุนแรงพฤติกรรมยั่วยุจากฝั่งเขมรคืออยากจะให้ไทยเราเนี่ยเป็นฝ่ายเปิดก่อนนะครับแล้วเขมรฉลาดนะถูกกล่าวหาว่าโจมตีไทยเราก่อนก็คืออยากให้ไทยเราเปิดซึ่งเราก็ถามว่าเราทำหรือยังเรายังไม่ทำนะครับยังเป็นการปะทะคารมกันอยู่ส่วนอีกเรื่องนึงที่โฆษกกองทัพบกออกมาเปิดเผยครับสำหรับทหารที่เหยียบกับระเบิดรายที่7นั้นในพื้นที่ห้วยตามาเรียจังหวัดศรีสะเกษก็ยอมรับเลยว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ลาดตระเวนของไทยเราประจำเลยแต่ฝั่งเขมรเองก็พยายามลักลอบนำทุ่นระเบิดเข้ามาวางในบางจุดที่เราเนี่ยเคยเคลียร์ออกไปแล้วทำให้เราก็ต้องเพิ่มมาตรการระมัดระวังมากยิ่งขึ้นเข้มงวดมากยิ่งขึ้นและในส่วนของการเตรียมพร้อมตอบโต้เนี่ยเราก็มีกฎของเราอยู่นะครับกฎแรกเนี่ยเตือนด้วยวาจาครับกฎ2ยิงเตือนกฎ3ยิงตรงขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละหน่วยเพราะฐานไทยเราเองก็ยังคงตึงกำลังตามแนวชายแดนเหมือนเดิมและก็ถอนเฉพาะอาวุธยิงสนับสนุนเท่านั้นก็คือยิงไกลนั่นแหละครับประมาณ100กิโล 40-50 กิโลอันนั้นเราถอนออกไปแล้วนะครับแต่ว่าพวกรถถังพวกอะไรต่างๆเขมรก็ยังไม่ถอนไทยเราเองก็ยังไม่ถอนซึ่งถามผมเองก็น่าจะไม่มียิงเตือนเลยครับถ้าเกิดเขมรมีอาการฮึดฮัดฟึดฟัดใส่เราเนี่ยก็ต้องยิงแบบตรงไปเลยถ้าเกิดไปยิงเตือนปั๊บเขมรมันยิงตรงเลยนะแล้วเราจะเสียเปรียบโดยทันทีส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะรู้เหลือเกินสำหรับประเด็นพื้นที่ภูมะเขือปราสาทตาเมือนทมและก็ปราสาทตาควายรวมไปถึงช่องอันมะซึ่งเรื่องนี้ครับโฆษกกองทัพบกก็ได้ออกมาบอกเหมือนกันว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างให้ความสำคัญไม่ว่าจะเป็นเขมรไม่ว่าจะเป็นไทยเราและบางจุดฐานกัมพูชาเองก็ตึงกำลังเข้ายึดพื้นที่เอาไว้แล้วซึ่งไทยเราก็มีความต้องการที่จะเข้าไปควบคุมพื้นที่ด้วยแต่ว่าต้องพิจารณาโอกาสและก็สภาพแวดล้อมเป็นสำคัญอันนี้เป็นสิ่งที่ทางกองทัพภาคที่2ครับหรือว่าโฆษกกองทัพบกออกมาชี้แจงรายงานสถานการณ์ในพื้นที่ก็เรียกได้ว่าเขมรเองนะครับยังมีการยั่วยุและเสริมกำลังทหารอย่างต่อเนื่องเลย ซึ่งก็ยังมีเรื่องเล่านะครับ อันนี้เป็นข้อมูลแบบไม่เป็นทางการและก็ไม่ยืนยันนะ เป็นเรื่องเล่าออกมาจากพื้นที่นะครับว่าทหารเขมรครับบริเวณพื้นที่ปราสาทตาควาย หรือว่าเนิน 350 นั้น และก็ช่องเหว มีการเสริมกำลังเข้ามาจริงๆนะครับและก็เยอะด้วย ส่วนมากเนี่ยจะเป็นทหารใหม่หน้าใหม่เลย เพราะก่อนหน้านี้ในบริเวณปราสาทตาควายครับจะเป็นทหารบ้านนะอาวุธเนี่ยไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่ารอบนี้เป็นทหารใหม่ครับอาวุธครบมือแล้ว 3 จุดสตาร์ทเลยก็คือภูมะเขืออานม้าตาควาย ซึ่ง 3 จุดนี้ครับมีทหารเขมรเนี่ยอาจจะเข้ามาวางกำลังประมาณจุดละ 3,000 ถึง 3,500 คน บวกกับปืนใหญ่อีกจุดละ 4 นะครับรวมถึงรถถังจุดละ 3 ถึง 4 คัน แล้วโดรนเนี่ยอีกเป็นร้อยเลย อันนี้เป็นเรื่องเล่าจากบริเวณในพื้นที่นะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นข้อมูลที่ยืนยันออกมา แต่ว่าถึงอย่างไรเราก็ต้องติดตามกันเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้ผมเชื่อว่าถ้าเกิดมีการประจันหน้ากันขึ้นมาเนี่ย มันจะรุนแรงมากกว่าเดิมเยอะ เพราะเขมรก็พร้อม ไทยเราก็พร้อม ยิ่งเขมรครับ มีการตรึงกำลังมาเยอะขนาดนั้นเนี่ย เหมือนจะขนมาทั้งประเทศเลยด้วยซ้ำเพื่อมาอุดพื้นที่ปราสาทตาควายนะครับที่